ทีนี้อย่างที่บอกไปแหละเมื่อวานเนี่ยการประชุมครม.เนี่ยแทนที่ สารเริ่มต้นของข่าวเนี่ยจะมาจากเนื้อหาสาระของการบริหารประเทศแต่กลับกลายเป็นว่า คนในรัฐบาลต้องมาตอบคำถาม เกี่ยวกับการปราศัยของคนที่ไม่ได้อยู่ในรัฐบาลแต่ดูเหมือนจะมีอำนาจในรัฐบาลตัวจริงก็คือนายทักษิณชินวัตรพ่อของนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นล่าสุดที่ไปปราศัยแล้วก็ไปพาดพิงไปยกตัวอย่าง คน ชาติชนชาติอื่นเนี่ยนะครับว่ามีรูปร่างหน้าตาขนาดนี้เนี่ยโอ้โหยังไปเป็นนางแบบได้ค่าจ้างเป็นล้านๆเลยนะเออดั้งก็แมบอะไรก็หายใจก็ไม่ออกยังไปเป็นนางแบบได้เลยทำไมคนไทยเราเอ่อถึง จะเป็นไม่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะไปบูลลี่คนแอฟริกาจนกระทั่งคุณอังคณานิรภัยจิตสวนี่ก็ออกมาบอกนายก คุณนายกไปเตือนพ่อคุณหน่อยนะว่าอย่าไปบูลลี่เขาจะชมใครก็ชมไปว่าชมคนภาคนั้นสวยคนภาคนั้นผิวดีอะไรก็ว่าไปแต่อย่าไม่ต้องไปบูลลี่คนชาติอื่นเขาสิเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนกันตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีตอบคำถามเรื่องนี้นะเอ่อเรื่องว่าพ่อของเธอเนี่ยนะครับถูกมองว่าไป บูลลี่นะครับพูดจาเหยียดคนชาติอื่นนะ นายกก็บอกว่า คุยแล้วนะ พ่อเนี่ยนะนายทักษิณเนี่ยไม่มีเจตนาเหยียดเชื้อชาติสีผิวใดๆเลยนะ ได้ฟังแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่คนกังวลกันเลยนะแค่พูดถึงว่า คนไทยเนี่ยไม่ต้องไปทำศัลยกรรมก็ได้นะครับเราก็สวยแบบของเราอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงคำชี้แจงการตอบคำถามเรื่องนี้ของนายกรัฐมนตรีครับ
ดราม่าเรื่องนี้จะบอกว่าลองไปฟังที่คุณพ่อพูดดูเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าเจตนาเรื่องการเหยียดสีไม่มีแน่ๆเพราะว่าอย่างเรื่องนี้ค่ะเป็นการที่อย่างนอกนอกการสัมภาษณ์เนี่ยพูดอยู่แล้วว่าจริงทำไมคนไทยรู้สึกคำพูดว่าคนไทยไปทำศัลยกรรมทำไมเราก็สวยแบบไทยของเราแล้วบอกว่าจริงการเพิ่มโอกาสให้คนที่ไม่ต้องเสียตังค์ไปทำจมูกเสียตังค์ไปทำศัลยกรรมอ่ะ แต่เราก็สามารถประกวดในแบบของเราได้นี่คือสิ่งความตั้งใจของเขาในเรื่องของโอกาสไม่ใช่ในเรื่องของการว่าไปเหยียดอะไรเพราะว่าจริงๆลองไปฟังต้นฉบับของเพราะเพราะว่ามั่นใจเลยว่า พ่อไม่เคยเหยียดเรื่องนี้นะมันเป็นคนไม่ได้เหยียดคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าถ้าถ้าได้ยินเข้าใจผิดอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ไม่ใช่แน่นอนค่ะเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าอย่าไปทำหน้าไปเสียตังค์อะไรทำหน้าสวยแบบของเราแล้วประกวดได้อันนี้คือสิ่งที่อยากส่งเสริม
แต่พอพูดถึงชาติอื่นมันก็เลยถูกมองว่าอาจจะไปเหยียดเชื้อชาติเขาหรือเปล่าค่ะ
โอ้ยไม่มีทางคือทุกทุกชาติอะค่ะเขาก็มีความสวย original ของเขานะเหมือนที่เราเรามองแล้วเรามองว่าอ๋อคนนี้ต้องเป็นคนญี่ปุ่นแน่เลยคนนี้ต้องเป็นคนเกาหลีแน่เลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเชื้อชาติที่เรามองเห็นว่าเป็นคนชาติไหนใช่ไหมคะก็ก็แค่นั้นเอง
อย่างอย่างสวเขาก็บอกอยากให้ท่านนายก
ให้คุณยิงไปเตือน
ไปเตือนพ่อ
อืมจริงๆมีการคุยกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงได้ทราบถึงความตั้งใจอยู่แล้วเพราะเรื่องนี้เขาพูดมาก่อนเขาจะสัมภาษณ์ด้วยซ้ำมันไม่มันไม่มันไม่ใช่เรื่องของการ เหยียดอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเตือนอะไร
ครับ แหม ฟังแล้วก็ คือ คือถ้าคุณแพทองธารเป็น เป็นนางสาวแพทองธารเฉย ๆ เนี่ย อันนี้ก็จะไม่มีใครว่าอะไรนะ หมายถึงการอธิบายเรื่องเหยียดไม่เหยียดแบบนี้เนี่ย แต่บังเอิญว่าเธอเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอะนะ การให้สัมภาษณ์แบบนี้เนี่ย มันแสดงถึงอะไร มันแสดงถึงว่า นายกไม่เข้าใจว่าอะไรคือเหยียด อะไรคือไม่เหยียดหรือเปล่า คือในระดับสากลเนี่ยนะ ถ้าเราติดตามข่าวคุณหนิงก็จะรู้แหละว่า นิดหนึ่งก็โดนนะ นิดหนึ่งเนี่ย
<chuckles>
นิดหนึ่งเนี่ย คือเอาง่าย ๆ เนี่ย ไอ้ดั้งแหมบ อย่างเงี้ยนะ ถ้าสมมุติเรา เรา ผมก็มีเพื่อน ทุกคนก็มีเพื่อน หรือบางคนก็เป็นคนอีสานนะ อ้าว พูดกันตรง ๆ ขออนุญาต อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นเนี่ย เราไปบอก โอ๊ย คนจังหวัดนู้นดั้งแหมบ เนี่ย
ไม่ได้เลย
มันก็ อ้าว คนบอก อ้าวทำไม เอ่อ จ เอ็งจมูกโด่งแล้วมัน มันเหนือกว่าไอ้ข้าที่จมูกไม่โด่งเหรอ
พี่ เดี๋ยวเนี้ยคนแบบว่า เซนซิทิฟ มากเลยนะ วันก่อนไม่รู้พี่เห็นข่าวหรือเปล่า
ถูก
วันที่ปีใหม่อะ มีสำนักข่าว ถ้าหนิงจำไม่ผิดเนี่ยเป็นข่าวสด ทุกปีใหม่เนี่ยนักข่าวก็จะเสนอว่า มีการแบบขนข้าวสารขนอะไรมาจากต่างจังหวัด
อาๆ
ใช่ไหม
ๆ ๆ ๆ โอเค
ปรากฏว่าข่าวสดเนี่ยก็พาดหัวว่า คนอีสานเอาปลาร้า เอาข้าวสารมา มากินที่กรุงเทพ
อา
Drama พี่เพราะว่ามีคนส่วนหนึ่งบอกว่า
อืม อาๆ ๆ
ทำไมต้องเหยียด ทำไมต้องเหยียด
อา แล้วคนภาคอื่นไม่ขนเหรอ?
แล้วก็ เออ บางคนก็งงว่า เดี๋ยวนะ เหยียดคืออะไร
เออ
ทำไมพูดว่าขนปลาร้าไม่ได้เหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็รู้สึกว่า
อืม ๆ
การที่ข่าวสดไปนำเสนอแบบนี้ว่าคนอีสานขนปลาร้าเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาโดนเหยียด เขารู้สึกว่าเขาโดนบุลลี
อาๆ
เห็นไหมว่า คือคนยุคเนี้ย เซนซิทิฟ มาก แค่ แค่บอกว่าขนปลาร้ามาเนี่ย เขายังรู้สึกสะกิดใจ
อา
แล้วการที่ เอ่อ พ่อนายกไปพูดว่า ดั้งแหมบหายใจไม่ออก อย่างเงี้ย โอ้โฮ มันก็ คนยุคนี้เนาะ เขาก็ต้องรู้สึกเหมือนกันว่าเนี่ยคือการเหยียด
คือ คือ คือประโยคของ ของนายทักษิณเนี่ยนะ
อืม
ไม่ ไม่ใช่เฉพาะคนยุคนี้ที่ เซนซิทิฟ เรื่องสิทธิ เรื่องความเท่าเทียมนะ ต่อให้เอามาตรฐานเดิม ๆ เนี่ยมันชัดเจนเลยอะ เหมือน เอ่อ คำว่า เราจะถูกบอกว่า เว เราอย่าไปเรียกคนผิวสี คนแอฟริกันนะ คนอเมริกันที่มีเชื้อสายแอฟริกันว่าพวกนิโกร ถูกไหม เพราะคำว่านิโกรเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับเป็นการเหยียด การอะไรประมาณอย่างเงี้ย ไอ้ดำ ไอ้มืด ไอ้อ้วน อย่างเงี้ย
อืม
อา เห็นไหม คืออย่างที่เราบอกอะ ผมก็เคยพูดบอก เฮ้ย ตอนเด็ก ๆ เราก็เรียกเพื่อน ไอ้อ้วน ไอ้แห้ง อ่า เด็ก อันนี้คือเด็ก แต่นี่ผมบอกว่า นี่คือนายกรัฐมนตรีอะ การพูดเนี่ยมัน แล้วข่าวมันออกไปทั่วโลก ใช่ไหม เหมือน เหมือนประเด็นที่มันเป็นเรื่องสากลเนี่ย ไอ้เรื่องแบบเนี้ยเป็นเรื่องสากลนะ ไม่ใช่เรื่องว่า เอ่อ คนไทยคิด คนฝรั่งไม่คิด หรือคนฝรั่งคิด คนไทยไม่คิด ไม่ใช่ เป็นเรื่องสากล นะ ไม่ใช่เรื่องเฉพาะ เฉพาะโซน เฉพาะกลุ่ม แล้วนายก เดี๋ยวเวลาไปประชุมสมมุติเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่นานนายกจะไปประชุม World Economic Forum Davos อะนะ ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เกิดไปเจอ เจอคนในผู้นำประเทศแอฟริกันสักประเทศหนึ่งเนี่ย บอกเฮ้ย ท่าน เอ่อ ท่านนายกประเทศไทยเนี่ย พ่อยูพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ เป็นเรื่องเหมือนกันนะ คือมัน มัน มันสะท้อนความเข้าใจหรือไม่เข้าใจเรื่องว่าอะไรคือเหยียด อะไรคือไม่เหยียดของนายกนะ เรื่องแบบเนี้ย นะ อืม
แต่ก็นะ จะบอกว่าให้ ลูกไปสอนพ่อ ไปสั่งสอนพ่อนี่มันก็คง
คือลูกไม่เข้าใจจะไปสอนได้ยังไงอะ
<chuckles> ไม่ใช่เรื่อง
ลูกยังไม่เข้าใจอะว่าอะไรคือเหยียด อะไรคือไม่เหยียดอะ นะ
<chuckles>
เออ